เก่งขึ้นภายใน สิบสี่ วันนะครับ วันนี้วันที่ สี่ เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หรือผู้ที่กลับมารื้อฟื้นในการเล่นขิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะชี้จุดชี้ตำแหน่งครับว่า ตีตรงไหนจุดไหนทำให้เราไม่เมื่อย เบามือแล้วเสียงออกมาชัดเจนที่สุดไปดูกันครับ มาดูที่หน้าขิมกันครับ ดูซิว่าจุดไหนที่เราควรจะตีและให้เสียงออกมาชัดที่สุด ทุกคนทำตามผมนะครับ เป็นเทคนิคที่ใช้มายาวนานฮะ ชูนิ้วขึ้นมาครับปึ๊บ วางขนานไปกับเฟรตครับ แล้วหยิบไม้มาครับ วางต่อจากนิ้วเลย นี่คือจุดที่จะทำให้เสียงออกมาชัดที่สุดครับ เราอาจจะลากขึ้นไปแบบนี้ ขนานไปกับหย่อง แล้วก็จดจำเอาไว้ หรือเอาปากกามาไฮไลท์ไว้ก็ได้ แต่จะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้สลักสำคัญขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราเล่นจริงๆเนี่ย มือมันจะส่ายไปส่ายมา เพียงแต่ให้เรารู้ว่าไม่ใช่ชิดจนเกินไป หรือห่างจนเกินไปแบบนี้ ทุกข้างทุกฝั่ง กะเอาครับ เราไม่ต้องใช้ขนาดเป็นตัวเลข กะเอา กะด้วยนิ้วของเรานี่แหละครับ แล้วก็พยายามที่จะตีจุดนั้นให้ใกล้เคียงที่สุดครับผม จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ได้สลักสำคัญอะไรเลยครับ แต่ว่าจะดีมากจะเหมาะมากกับผู้ที่รื้อฟื้นหรือเพิ่งเล่นนะครับ แล้วก็จะดีที่สุดสำหรับครูผู้สอนที่จะนำไปถ่ายทอดต่อ เราจะได้บอกเขาครับว่าจุดไหนกำเนิดเสียงที่ดีที่สุดชัดที่สุด และเราจะได้เล่นและเบามือที่สุดนะครับ ก่อนไปวันนี้ครับ ผมจะฝากไว้หนึ่งประโยคครับ ดนตรีใช้สัญชาตญาณใช้จิตวิญญาณ ไม่ได้ใช้สมการแต่อย่างใดครับ ไปก่อน สวัสดีครับ